เรื่องราวยังไม่จบครับจนกว่าเราจะพบสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้
CGN Thai.
สวัสดีครับพี่น้องครับขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการ Living Life กับผมชาติชายจารุวาทีวันนี้เราจะศึกษาพระธรรมสดุดีบทที่ 44 นะครับข้อที่ 9 ถึงข้อที่ 26 ด้วยกันครับ
สดุดีบทที่ 44 ข้อ 9 ถึง 26
แต่พระองค์ได้ทรงทอดทิ้งข้าพระองค์ทั้งหลาย และให้พวกข้าพระองค์ขายหน้า และมิได้เสด็จออกไปกับกองทัพของข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์ทรงให้ข้าพระองค์ทั้งหลายล่าถอยจากศัตรู และคนที่เกลียดพวกข้าพระองค์ก็ได้ของริบไป พระองค์ทรงให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นเหมือนแกะที่ใช้เป็นอาหาร และทรงกระจายพวกข้าพระองค์ไปท่ามกลางบรรดาประชาชาติ พระองค์ทรงขายประชากรของพระองค์ไปด้วยราคาถูก ไม่ทรงได้อะไรจากการขายนั้น พระองค์ทรงทำให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นที่เยาะเย้ยของเพื่อนบ้าน เป็นที่ดูถูกและดูหมิ่นแก่ผู้ที่อยู่รอบพวกข้าพระองค์ พระองค์ทรงทำให้พวกข้าพระองค์เป็นคำล้อเลียนท่ามกลางบรรดาประชาชาติ เป็นที่หัวเราะท่ามกลางชาวประเทศทั้งหลาย ความขายหน้าอยู่ตรงหน้าข้าพระองค์วันยังค่ำ และความอับอายคลุมหน้าข้าพระองค์ไว้ เนื่องด้วยเสียงของคนเยาะเย้ยและคนด่าทอ เนื่องด้วยศัตรูและผู้แก้แค้น สิ่งทั้งปวงนี้เกิดกับข้าพระองค์ทั้งหลาย แม้ว่าพวกข้าพระองค์ไม่ได้ลืมพระองค์ หรือทำผิดต่อพันธสัญญาของพระองค์ จิตใจของข้าพระองค์ทั้งหลายก็มิได้หันเห ย่างเท้าของพวกข้าพระองค์ก็มิได้พลากจากพระมรรคาของพระองค์ พระองค์ยังทรงบดขยี้ข้าพระองค์ทั้งหลายในที่ของหมาป่า และคลุมพวกข้าพระองค์ไว้ด้วยเงามัจจุราช ถ้าข้าพระองค์ทั้งหลายได้ลืมพระนามพระเจ้า หรือพนมมือของตนไหว้พระอื่น พระเจ้าจะไม่ทรงทราบเรื่องนี้หรือ เพราะพระองค์ทรงทราบความลึกลับของจิตใจ เพราะเห็นแก่พระองค์ ข้าพระองค์ทั้งหลายถูกฆ่าวันยังค่ำ และถูกนับว่าเป็นแกะสำหรับเอาไปฆ่า ข้าแต่องค์เจ้านาย ขอทรงตื่นเถิด ไฉนบรรทมอยู่ ขอทรงตื่นขึ้นเถิด ขออย่าทรงทอดทิ้งข้าพระองค์เป็นนิจ ไฉนพระองค์ซ่อนพระพักตร์เสีย ไฉนทรงลืมความทุกข์ยาก และการที่ข้าพระองค์ทั้งหลายถูกบีบบังคับ เพราะจิตใจข้าพระองค์ทั้งหลายโน้มถึงผงคลี ร่างกายของพวกข้าพระองค์เกาะติดดิน ขอทรงลุกขึ้นมาช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายเถิด ขอทรงไถ่พวกข้าพระองค์ เพื่อเห็นแก่ความรักมั่นคงของพระองค์
ครับหัวข้อที่เราจะศึกษาด้วยกันในวันนี้เนี่ยชื่อว่าเชื่อหวังรักนะครับ เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเลยว่าสิ่งที่พระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยกำลัง บรรยายอยู่นะครับมันเป็นอะไรที่บรรยายถึงทั้งความเชื่อแล้วก็ความหวังแล้วก็ความรักที่เขามีต่อพระเจ้านะครับในเวลาเดียวกันนะ เราพบว่าใน ข้อความ ก่อนหน้านี้ในบทที่ 44 นะครับคือบทตั้งแต่ข้อที่ 1 ข้อที่ 8 เนี่ยเขากำลังบรรยายถึงอดีตว่าพระเจ้าทรงดีต่อบรรพบุรุษของพวกเขาอย่างไรคำว่าเขานี่หมายถึงผู้เขียนและก็คนในรุ่นเดียวกันนะฮะว่าพระเจ้าทรงดีต่อบรรพบุรุษของเขาขนาดไหนพระเจ้าทรง กระทำสิ่งต่างๆมากมายที่ทำให้บรรพบุรุษของเขาเนี่ยมาอยู่ในดินแดนที่พวกเขาได้อยู่อาศัยกันจนถึงทุกวันนั้นที่เขาได้อยู่กันนะครับ แต่พอมาเข้าข้อที่ 9 ถึง 26 เนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่ ตกใจนะครับว่าเขากำลังโอดครวญนะฮะที่จริงแล้วจุดประสงค์ของสดุดีบทนี้นะฮะกลายเป็นเรื่องที่ว่าเป็นการระบายความเจ็บปวดในจิตใจประมาณ1 ใน 3 ของสิ่งนี้เกือบ2 ใน 3ด้วยซ้ำไปนะฮะประมาณตรงนี้กำลังระบายความเจ็บปวดในจิตใจและตอนท้ายถึงจะเป็นคำอธิษฐานนะฮะ แต่น่าสังเกตตรงที่ว่าเขาไม่ได้เริ่มต้นสดุดีมาปั๊บก็โอดครวญทันทีเลย แต่เขาเริ่มต้นสดุดีบทนี้มาเนี่ยด้วยการ พูดถึง สิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำให้กับชีวิตของเขาก่อน ที่เขาจะเริ่มต้น พูดความรู้สึกที่มันอัดอั้นตันใจอยากจะพูดเต็มที่เลยว่าพระองค์ทำไมปล่อยให้ข้าพระองค์อยู่สภาพนี้เขาไม่ได้เริ่มต้นอย่างนั้นเขาเก็บไว้ในใจก่อน เขามีแพทเทิร์นหรือมีรูปแบบคำอธิษฐานที่ดีมากนะฮะเหมือนกับรูปแบบคำอธิษฐานที่พระเยซูคริสต์ทรงสอนสาวกใช่ไหมครับเริ่มต้นมาก็ นมัสการพระเจ้าก่อนนะสรรเสริญพระเจ้าก่อนพูดถึงคุณงามความดีของพระเจ้าก่อนและสิ่งนั้นน่ะมันจะเป็นไกด์ไลน์มันจะเป็นแนวทางที่ถูกต้อง ทางด้านความคิดของเราในขณะที่เราอธิษฐานเรื่องต่อไป มิฉะนั้นแล้วถ้าเราไม่ได้เริ่มต้นด้วยการสรรเสริญนมัสการพระเจ้าก่อนเนี่ยถ้าเราเริ่มต้นด้วยการ โอดครวญก่อนเนี่ยที่เหลือมันจะยิ่งโอดครวญเข้าไปใหญ่ มันจะไม่มีการระลึกถึง ความหวังที่พระเจ้าจะทรงโปรดปลดปล่อยพวกเราออกไปใช่ไหมครับนะแต่ว่าเขาเริ่มต้นพูดถึงสิ่งเหล่านี้เนี่ยด้วยการที่เขามีความ หวังในพระเจ้าก่อนนะฮะคืออดีตที่ผ่านมาเนี่ยทำให้เขารู้ว่าเขายังมีความหวังอยู่นะครับระลึกถึงสิ่งดีๆนั้นแล้วก็เขาก็รู้ว่า ไม่ว่าความหวังนั้นเนี่ยจะเป็นจริงหรือไม่ก็ตามนะฮะเมื่อเราอ่านต่อมาเนี่ยเขาพบว่าเขาพูดว่า ไม่ว่าความหวังนั้นจะเป็นจริงหรือไม่ก็ตามเขายังคงเชื่อในพระองค์ต่อไปอยู่ นะครับดังนั้นเขาเริ่มต้นจากความหวัง แล้วก็หลังจากนั้นเขาแสดงออกถึงความเชื่อว่าไม่ว่าพระองค์จะให้สิ่งที่ข้าพระองค์หวังนั้นเป็นจริงหรือไม่ก็ตามข้าพระองค์จะยังคงเชื่อถือในพระองค์ต่อไป ความหวังความเชื่อ สาเหตุที่เขายังคงเชื่อถือในพระองค์ต่อไป ไม่ใช่เรื่องของการแลกเปลี่ยนไปแลกเปลี่ยนมาไม่ใช่เพราะว่าถ้าพระองค์ทำดีข้าพระองค์จะเชื่อถ้าพระองค์ทำในสิ่งที่ข้าพระองค์ไม่พอใจข้าพระองค์จะเลิกเชื่อไม่ใช่แต่ที่เขายังเชื่อต่อไปเนี่ยเพราะว่าเขารักพระองค์ เขารักพระองค์เพราะว่าพระองค์ทรงกระทำสิ่งเหล่านั้นด้วยจุดประสงค์ที่ดีแม้ว่าวันนี้เขายังไม่เข้าใจแม้ว่าวันนี้เขายังไม่เข้าใจเขายังคงเชื่ออยู่ แม้ว่าวันนี้เขายังไม่เข้าใจเขายังคงหวังอยู่ เขารู้ว่าถ้าเรื่องราวเนี่ยมันยังไม่จบเนี่ยก็แสดงว่าเรายังไม่ได้พบสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้อย่างแท้จริงสิ่งนี้เป็นสิ่งที่แสดงออกถึงความรักที่เขามีต่อพระเจ้าและที่เขาตอบสนองความรักของพระเจ้าเนี่ยก็เพราะว่าพระเจ้าทรงรักเขาก่อนเขามี perspective หรือว่ามุมมองเนี่ยที่กว้างกว่า ที่คนธรรมดาทั่วไปจะคิดคือคนธรรมดาทั่วไปเนี่ย เขาต้องการเฉพาะสิ่งที่พึงพอใจในทุกๆวันในทุกๆชั่วโมงในทุกๆสถานการณ์ แต่สำหรับผู้ที่เชื่อถือในพระเจ้าอย่างแท้จริงซึ่งมีทั้งความหวังในพระองค์รู้ว่าพระองค์จะกระทำสิ่งดีมีความเชื่อในพระองค์ไม่ว่าพระองค์จะกระทำสิ่งดีในวันนี้เวลานี้หรือไม่ก็ตามก็ยังคงยึดถือพระองค์ ที่ทั้งหมดที่เกิดขึ้นได้เนี่ยเพราะเขารักพระองค์และรู้ว่าพระองค์ทรงรักเขานะครับพระองค์จะทรงโปรดให้ทั้งหมดเนี่ยในที่สุดแล้วเนี่ยแม้ว่าวันนี้ อาจจะยังไม่ได้เจอสิ่งดีแต่พระองค์จะจัดเตรียมสิ่งที่ดีไว้ในวันข้างหน้าแน่สำหรับเขาชีวิตมีมากกว่าเพียงแค่วันนี้ สำหรับเขาชีวิตอาจจะหมายถึงสัปดาห์นี้ในที่สุดแล้วต้นสัปดาห์อาจจะดูแย่แต่ปลายสัปดาห์อาจจะดีขึ้นเพราะพระเจ้าจะทรงโปรดให้สิ่งที่มันเกิดขึ้นในต้นสัปดาห์นั้นกลับมากลายเป็นสิ่งที่ทำให้ตอนจบของปลายสัปดาห์เนี่ยมันดีขึ้นกว่าเดิม หรือชีวิตเขาอาจจะมองไปที่ ต้นเดือนปลายเดือน ต้นเดือนอาจจะดูแย่แต่ที่สุดแล้วพระเจ้าจะทรงโปรดทำให้ปลายเดือนเนี่ยดูดีถ้าเรื่องราวมันยังไม่จบแสดงว่าเรายังไม่พบสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้บางครั้งมันอาจจะขยายไปเป็นปีอาจจะเป็น2ปี3ปีหรืออาจจะถึง10ปี ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ขอให้เรายังคงมีความหวังอยู่ว่าที่สุดแล้วเนี่ยพระเจ้าจะให้เรื่องราวเนี่ยจบลงที่พระคุณของพระองค์แผนการของพระองค์ไม่ว่าเรื่องราวจะจบอย่างไรสิ่งนี้จะดีแน่ต่อใครสักคนหนึ่งถึงแม้ว่าที่สุดแล้วเราอาจจะต้องจากโลกนี้ไปเลยครับ อาจจะต้องเสียชีวิตเลยครับแต่พระเจ้าจะทรงโปรดจัดเตรียมบำเหน็จไว้ให้กับพวกเราในแผ่นดินสวรรค์ ตรงนั้นแหละครับตอนจบที่แท้จริง ไม่ว่าโลกนี้จะจบอย่างไรจะดีต่อไปหรือไม่ก็ตามเรายังคงมีความหวังในพระองค์เรายังคงเชื่อมั่นในพระองค์เพราะว่าเรารู้ว่าพระองค์ไม่ได้เสด็จลงมาเพียงเพื่อที่จะให้เราอยู่ในโลกนี้อย่างขาดขาดเกินเกินต่อไปแต่พระองค์ทรงจัดเตรียมที่ที่ดีกว่าไว้ให้กับเราในแผ่นดินสวรรค์และนั่นคือตอนจบที่แท้จริงวันนี้มันอาจจะมีตอนจบของตอนจบของ episode นี่แต่มันยังไม่ใช่ตอนจบของเรื่องราวทั้งหมด นะครับแม้ว่าตอนกลางของเรื่องราวนะ EP 5 EP 6 มันอาจจะดูทุลักทุเลลำบากลำบนหน่อย อย่าหยุดดูตอนนี้ครับต้องดูไปให้ถึง EP สุดท้ายฮะแล้วเราจะพบว่าพระเจ้าทรงโปรดจัดเตรียมสิ่งที่เหมาะสมไว้กับคนของพระองค์ นะครับแน่นอนว่าเขาได้พบสิ่งที่ดีเพราะเขายังคงยึดมั่นในความเชื่อ อันเกิดจากความหวังที่เขามีเพราะว่าความรักที่เขามีในพระเจ้านะครับในตอนท้ายเขาจึง พูดในข้อ 22เนี่ยน่าสนใจบอกว่าเพราะเห็นแก่พระองค์ข้าพระองค์ทั้งหลายถูกฆ่าวันยังค่ำและถูกนับว่าเป็นแกะสำหรับเอาไปฆ่านะครับก็คือสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็พระคัมภีร์ใหม่ก็เอาสิ่งนี้ไปโค้ดด้วยบอกว่าไม่ว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่ข้าพระองค์ก็รู้ว่าข้าพระองค์ก็เป็นเพียงแค่คนที่ ไม่สมควรจะได้รับอะไรอยู่แล้ว แต่ที่พระองค์ประทานให้เนี่ยมันก็ดีพอแล้วมันก็ดีมากพอแล้วถ้าจะทนทุกข์ มันก็ไม่มีอะไรผิดแผลกแตกต่างไปอะนะแต่ก็ไม่อยากทนทุกข์หรอกอันนี้ก็คือสิ่งที่เขาพูดออกมาด้วยความเข้าใจความหมายของชีวิตนะพอเข้าใจตรงนี้ปั๊บเนี่ยมันจะไม่มีอะไรทำให้เขาตกต่ำไปได้มากกว่านี้เพราะเขารู้ว่าแค่หายใจก็ดีใจแล้วอะถ้าได้อยู่ต่อไปก็ดีใจแล้วขอให้มีชีวิตเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นได้ก็โอเคแล้วขอให้มีชีวิตที่ยังสรรเสริญพระเจ้าอยู่ในโลกนี้ได้ต่อไปก็โอเคแล้วแล้วในที่สุดแล้ว เขาก็ ทูลอธิษฐานต่อพระเจ้านะครับในข้อ 23 ถึงข้อ 26 ก็ อธิษฐานต่อพระองค์ว่าไม่ว่าข้าพระองค์อาจจะเคยบ่นคืออะไรมาในตอนต้นซึ่งพระเจ้าก็โอเคนะฮะในการที่จะให้เราเรียกว่าระบายความรู้สึกของเราอะแต่ต้องระบายด้วย ความยำเกรงความเคารพและท่าทีที่ถ่อมใจไม่ใช่ระบายความรู้สึกด้วยความดูถูกเหยียดหยามประณามพระองค์แต่เป็นการระบายความรู้สึกแบบเคารพยำเกรงแล้วก็อ้อนวอนขอให้พระองค์ได้ทรงปลดปล่อยพวกเราให้พ้นจากสิ่งที่เป็นความทุกข์ทนของเราในเวลานี้ ขอเราร่วมใจกันอธิษฐานครับ พระบิดาเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์เจ้าข้าขอทรงโปรดเสริมกำลังข้าพระองค์ในการที่จะได้เติบโตขึ้นในทางของพระองค์ผ่านทางความทุกข์ยากลำบาก แม้ว่าข้าพระองค์อาจจะเคยเห็นสิ่งดีๆเกิดขึ้นมากมายกับบรรพบุรุษและก็ความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับบรรพบุรุษและในเวลานี้ข้าพระองค์อาจจะกำลังเผชิญสิ่งที่เป็นวิกฤตปัญหาที่แทบจะไม่เคยเห็นในช่วงเวลาของบรรพบุรุษแต่ข้าพระองค์รู้ว่าปัญหานี้จะทำให้พวกข้าพระองค์เห็นความยิ่งใหญ่ของพระองค์มากขึ้น เห็นฤทธิ์อำนาจของพระองค์มากขึ้นว่าพระองค์ทรงทำได้มากขนาดไหนในการแก้ปัญหาของพวกข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะมีเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่เช่นกันในการเล่าขานต่อไปให้คนทั้งหลายได้รับรู้รับฟังว่าพระเจ้ายังทรงเป็นพระเจ้าของบรรพบุรุษมาอย่างไรก็จะเป็นพระเจ้าของพวกข้าพระองค์อย่างนั้นด้วยเช่นกันอธิษฐานขอการทรงนำจากพระองค์ต่อไปในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนเป็นไงกันบ้างครับพี่น้องครับเมื่อได้รับสิ่งดีๆจากการที่เราได้เฝ้าเดี่ยวร่วมกันนะครับขอให้เราร่วมกันรับใช้พระเจ้าด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับทั้ง Facebook YouTube TikTok และ Instagram ของ CGN ไทยและถ้ารู้สึกว่าสิ่งนี้นะครับเป็นพระพรสำหรับพี่น้องนะครับก็สามารถที่จะอธิษฐานเผื่อทีมงานนะครับที่พระเจ้าจะทรงโปรดเสริมกำลังพวกเขาต่อไปแล้วก็สามารถจะมีส่วนร่วมในการถวายทรัพย์ในการสนับสนุนพันธกิจของ CGN ไทยด้วยครับเพื่อพระพรนี้จะได้หลั่งไหลไปสู่ผู้คนมากมายไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยเท่านั้นนะครับทั่วโลกเลยทีเดียวขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ